หวานแล้ว
เพื่อนๆว่าคนไหนจะชนะ คนไหนจะกินน้ำคนแรก
มันเริ่มหวานแต่ว่ากิน
เอาห้ามหยุดห้ามพูดค่ะ กินไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ไหวก็กินน้ำแค่นั้นเองยอมแพ้ซะโดยดี ดูนะนิชา ดูปากปากเริ่มแดงแล้วค่ะทุกคน แต่ยังไม่ยอมแพ้ ไหวเปล่าไม่ไหวก็กินน้ำ
NichaNeya Family ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ฉันอยากกินหมูกระทะไม่ใช่ผักกระทะใครจะกินก็กินไปเลย
อะไร ไปเริ่มก่อน วันนี้เด็กๆมาทำอะไรกันคะ
ที่เผ็ดที่สุดในโลก
โอเค งั้นไปตามหามาขนมอะไรที่เผ็ดที่สุดในโลก เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะ อันนี้คุณแม่ปล่อยเขาเข้ามาก่อนนะคะ พอดีแม่ไปธนาคารมา อะไรอะไรคะ ขนมอะไรคะ ไหนขอดูก่อน
เลเผ็ด
เลเผ็ด แล้วกินได้เหรอ นิชากินได้เหรอลูก
นี่ก็เผ็ดค่ะ เผ็ดคูณสองเลย
เผ็ดคูณสอง เด็กๆอยากกินเหรอคะ
ค่ะ อันนี้หนึ่งแถมหนึ่ง
ดูแล้วเหรอ ในหนึ่งแถมหนึ่ง ไหนไปดูซิ อ๋อ จริงๆด้วยหนึ่งแถมหนึ่งอ่าโอเค อยากกินก็ลองซื้อไปค่ะ
ซื้อสองอันหรือซื้อกี่อัน
ซื้อซื้ออันแค่สองอันค่ะ ซื้อหยิบไปอีกอันหนึ่งอ่า นั่นแหละจ้ะหนึ่งแถมหนึ่ง
ไป
อ่ะไปเดี๋ยวไปรีวิวให้เพื่อนๆดู
เดี๋ยวไปร้อนมากค่ะ
ค่ะ
ไปดูกันเลย ใจเย็นโอ๊ยโอ๊ย
มาแล้วนะคะ ขนมที่เด็กๆต้องการนะคะ เผ็ดที่สุดในเลยนะ ในโลกเลยเหรอ นี่นะคะ ทุกคนเขาบอกว่าขนมที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตา จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่เลย เผ็ดคูณสองนะคะ สไปซี่ แล้วก็อันนี้อะไรของน้องนิชา นี่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะกินได้หรือเปล่า แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยคุณแม่เตรียมน้ำมาให้แล้วนะคะ รอลุ้นกันนะคะ
นมสด
ว่าใครจะเป็นคนที่กิน
มัน
ใครที่จะเป็นคนกินน้ำก่อนคนแรกคนนั้นแพ้ ระหว่างพี่เนย่ากับน้องนิชานะคะ
อะไรหนูบอกว่าไม่ต้องแข่งไงไม่
เออแม่ต้องแข่ง จะได้มีอะไรที่แปลกใหม่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ในเมื่ออยาก
ขอกินน้ำก่อนลองกินน้ำก่อน
เรียกร้องอยากจะกิน เอ้ยยังยังไม่ได้ อย่าเพิ่งสิ เอา
ดำปีเลย
แกะทั้งสองห่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ
หืมกิน
เป็นไงคะ อันนี้สีอะไรคะโอ้ย
แม่ลองกิน
ไหน ไม่เอาแม่ยังไม่กิน แม่จะดูว่าใครจะเป็นคนกินน้ำก่อน
โอ้ยไม่รู้ขนลุก
อยากกินของเผ็ด ไหนนิชาเนย่าไหนขอดูสิคะ ทุกคนอันนี้ห่อนี้เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ข้างในข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ใครใครกินน้ำก่อนคนนั้นแพ้
น้องเริ่มกินแล้ว
อ่ะ ดูซิกินไปเรื่อยๆ
หืมหวาน
ใครจะขอน้ำกินก่อน
หวานมาก
ไปไหนมา มากินก่อน นิชาหนีไปแล้วนะคะ สงสัยจะเผ็ดค่ะ แต่ไม่ยอมแพ้ค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนหนีขึ้นบันไดไปแล้ว อ่ะพี่เนย่ากินต่อไป อ่ะเร็วเนี่ย
ตาไหลแล้ว
จะมาดูกันนะคะ เรียกร้องอยากกินของเผ็ดกัน
หัวเนี่ย
ลงมาลงมานิชาลงมาค่ะ มากินให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ
เผ็ด น้ำตาไหลเลย
ยอมแพ้หรือยัง
ยังค่ะ
อ่ะยังนะคะ เป็นไงคะ เผ็ดคูณสองค่ะ สไปซี่นะคะ เผ็ดคูณสอง น่าจะเป็นของเกาหลีใช่ไหมคะ ขนมเกาหลีนะคะทุกคน เป็นไงคะ
ตาไหล
<laughs>
คำแรกมันจะหวานหวานค่ะคำต่อไปเผ็ดมาก
คำต่อไปเผ็ดมาก มาเลยนิชาเร็วๆค่ะ มา มา มากินให้เห็นก่อน ใครกินก่อนแพ้อ่ะตั้งโชว์เลย ใครจะกินน้ำก่อน ทุกคนคอยดูเป็นพยานนะคะ
ลมแล้วก็หาย หายเผ็ดเลย
อ่ะเร็ว กินชิ้นที่สอง
นี่นะคะชิ้นแดงแบบแดงมาก
เพื่อนๆดูนะคะว่าแม่ยังไม่กิน แม่ไม่ได้บอกว่าแม่จะกินเป็นนี่ เด็กๆอยากซื้อกันน่ะ ซื้อเสียเงินก็ต้องกินกันนะคะ รู้เปล่าว่าราคากี่บาทเนี่ยซื้อกันมาเนี่ย อ่ะมาดูนะคะทุกคน ใครจะเป็นคนเปิดน้ำแก้วนี้ก่อน
เห็นไหม ทำไมกินพิกตี้นึงอ่ะ
<laughs> อันนี้คือความฉลาดของน้องนิชานะคะ กินทีละหน่อย ห้ามหยุดกิน ห้ามหยุดกิน ห้ามหยุดกินกินเรื่อยๆ ใครหยุดกินคนนั้นแพ้ ใครวิ่งหนีก็แพ้ ห้ามวิ่งหนีด้วย ถ้ารู้ว่าไม่ไหวกินน้ำได้เลยค่ะ
หวานและ
เพื่อนๆว่าคนไหนจะชนะ คนไหนจะกินน้ำคนแรก
มันเริ่มหวานแต่ว่ากลิ่น
เอาห้ามหยุด ห้ามพูดค่ะ กินไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ไหวก็กินน้ำแค่นั้นเอง ยอมแพ้ซะโดยดี ดูนะนิชา ดูปาก ปากเริ่มแดงแล้วค่ะทุกคน แต่ยังไม่ยอมแพ้ ไหวเปล่า ไม่ไหวก็กินน้ำ
ไม่ไหว
เอาไม่ไหวก็กินน้ำค่ะ เราพบคนแพ้แล้วนะคะทุกคน
ไม่เป็นไรหนูอยากแพ้
ไม่อยากแพ้ เผ็ด
ที่กินได้ประมาณ
แล้วที่ซื้อไปต้องรับผิดชอบกันด้วยนะ ไม่ใช่ว่ากินแค่นี้นะ ต้องกินกันให้หมดด้วยนะเนี่ย จะกินกี่วันก็ได้แต่ต้องหมด เพราะว่าเสียเงินซื้อแล้วนะคะ เงินมีค่า ทุกบาททุกสตางค์ที่หามามีค่าหมดค่ะ กินทิ้งกินขว้างไม่ได้
หนึ่งบาทก็มีค่า
ใช่ค่ะ ต้องรู้คุณค่าของเงินนะคะ โอเค เราเจอผู้แพ้แล้วนะคะ ก็คือน้องnicha นะคะเพราะnicha กินน้ำเป็นคนแรก ค่ะ อ่าเด็กๆแบตจะหมดแล้วค่ะ มาฝากช่องกันหน่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องnichaneya Family
โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
โอ้
พอดีวันนี้แบตจะหมดนะคะ
โอ้กินน้ำเยอะมาก โอ้
โอเค บ๊ายบายเด็กๆ ค่ะ nicha แพ้นี่พี่เนย่าชนะ เย้